สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหนึ่งนะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คุณครูจะพามาทบทวนเนื้อหานะครับ โดยการตะลุยข้อสอบนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องการเปลี่ยนแปลงของสารในชีวิตประจำวันนะครับ อ่ะ มาถึงตัวเนื้อหาเนาะ ก็ลองมาทบทวนกัน สักนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเนื้อหาที่เราเคยได้เรียนมานะครับ ว่าในหน่วยนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง และอันไหนเป็นสิ่งที่สำคัญที่เขามักเอาไปออกข้อสอบนะครับ ก่อนที่ เด็กๆจะเริ่มทำข้อสอบนะครับ ให้เด็กๆลอกนะครับ สไลด์นี้ลงไปในสมุดนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานว่าเด็กๆได้เรียนในชั่วโมงนี้จริงนะครับ และนะครับ คำตอบในข้อไหนที่คุณครูเฉลยให้เด็กๆก็เอาตัว อ่า เอาข้อนั้นนะครับ มาเขียนลงไป คุณครูทำให้เผื่อ สิบ ข้อครับ แต่ที่จริงแล้วมันไม่ได้มีถึง สิบ ข้อนะครับ มีประมาณ หกเจ็ด ข้อนี่แหละครับ เอาละนะครับ ถ้าใครเสร็จแล้วมาเข้าสู่ข้อสอบกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งครับ ข้อใดเป็นการเปลี่ยนสถานะ ของสารจากของแข็งเป็นแก๊สครับ ข้อที่หนึ่ง น้ำ ในแม่น้ำกลายเป็นไอ ข้อที่สอง ไอน้ำควบแน่นเป็นหยดน้ำ ข้อที่สาม พิมเสนระเหิดไปในอากาศ ข้อที่สี่ ไอศกรีมหลอมเหลวกลายเป็นน้ำ ตอบข้อไหนครับนักเรียน ไหนที่เปลี่ยนจากของแข็งไปเป็นแก๊สนะครับ อ่า เก่งมากเลยครับ คำตอบคือข้อที่ สามนั่นเองครับ พิมเสนระเหิดไปในอากาศ ตอนแรกพิมเสนมันเป็นลักษณะที่เป็นก้อนแข็งๆนะครับ แล้วมันก็ระเหิดออกไปกลายเป็นแก๊สนั่นเองครับ เอาละครับ มาข้อที่สองครับ เมื่อวางลูกเหม็นทิ้งไว้หนึ่งสัปดาห์ พบว่าลูกเหม็นมีขนาดเล็กลง จากข้อความเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของลูกเหม็นตามข้อใด หนึ่ง การกลายเป็นไอ สอง การหลอมเหลว สาม การระเหิด สี่ การควบแน่น ครูถามหน่อยว่าการที่ลูกเหม็นเกิดการเปลี่ยนแปลงสถานะจากข้อที่แล้วเมื่อกี้มันเปลี่ยนสถานะยังไง จากของแข็ง จากของแข็ง ไปเป็น แก๊สใช่ป่ะครับ นี่คือการเปลี่ยนสถานะของลูกเหม็นนะครับ ลักษณะการเปลี่ยนสถานะแบบเนี้ยเราเรียกปฏิกิริยานี้ว่าอะไรครับ คำศัพท์ที่เราใช้เรียก การ ระเหิดนั่นเองครับ ข้อที่สองตอบข้อสามนะครับ เด็กๆก็เอาคำตอบเนี่ยมาเขียนนะครับ ข้อที่สองตอบข้อสาม ข้อที่หนึ่งก็ตอบข้อสามอย่างนี้ครับ เขียนลงไปในสมุดของนักเรียนนะครับ อ่ะ คราวนี้ข้อที่สามครับ จากแผนภาพข้างต้นข้อใดเป็นตัวทำละลายอ่ามีอะไรบ้างมีน้ำมีเกลือมีน้ำเกลือดูลูกศรสิครับอันแรกบวกกันแสดงว่าสองอันเนี้ยน่าจะเอามารวมกันใช่ไหม นะครับพอรวมกันแล้วเกิดเป็นนี่ใช่ไหมครับ อ่า เขาถามว่า สารใดเป็นตัว ทำละลายคำว่าตัวทำละลายก็คือสารที่ทำหน้าที่ในการละลายอีกสารหนึ่งใช่ไหมครับระหว่างน้ำเกลือกับน้ำเกลือไหนคือสารละลายครับ เก่งมากครับคำตอบคือน้ำนั่นเองครับ น้ำจะเป็นสารละลายเพราะเป็นสารที่มีปริมาตรหรือมีปริมาณเยอะกว่าเกลือนะครับเราเรียกน้ำนี่ว่าตัว ทำละลายอ่าตัวทำละลายส่วนเรียกเกลือนี่ว่าตัว ถูกละลายคุณครูขอเขียนย่อๆแล้วกันนะครับ ส่วนน้ำเกลือเราเรียกว่า สาร ละลายครับเนี่ยครับถ้าใครจำไม่ได้เนาะ ข้อต่อไปครับข้อที่สี่ครับ สารในข้อใดมีสมบัติละลายน้ำได้ดี ข้อข้อที่หนึ่งทรายข้อที่สองน้ำตาลทรายข้อที่สามเศษหินขนาดเล็กข้อที่สี่เศษผงเถ้าถ่านครับ อันไหนที่สามารถละลายน้ำได้ดีครับ หลายคนตอบได้นะครับข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ สองนั่นเองครับน้ำตาลทรายครับสาเหตุที่เป็นเพราะ ที่เป็นน้ำตาลทรายก็เพราะทรายเนี่ยไม่ละลายน้ำเลยครับ พวกเศษก้อนหินเล็กๆเนี่ยก็ไม่ละลายน้ำเถ้าผงถ่านนี่ก็ไม่ละลายน้ำครับมีอันเดียวที่ละลายน้ำได้ก็คือน้ำตาลทรายที่เราไปทำน้ำเชื่อมไงครับถ้าใครคิดไม่ออก เอาละครับข้อถึงข้อที่ห้ากันแล้วครับการเปลี่ยนแปลงของสารในข้อใดเป็นการเปลี่ยนแปลงทาง เคมีจำการเปลี่ยนแปลงทางเคมีใช่ไหมการเปลี่ยนแปลงทางเคมีก็คือการเกิดสารใหม่ขึ้นครับเกิดสารใหม่ขึ้นเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว นะครับมีการเกิด สารใหม่ขึ้นอ่ะคุณครูเขียนใหม่เกิดสาร ใหม่ นะครับเกิดสารใหม่ขึ้นมานั่นเองอ่ะข้อที่หนึ่งการทำแหนมปลาข้อที่สองการหั่นผักเป็นท่อนข้อที่สามการเล่นกีตาร์ไฟฟ้าอันที่สี่การถีบจักรยานลงภูเขาอันไหนที่ทำให้เกิด สารใหม่ขึ้นนะครับ เก่งมากเลยครับคำตอบคือข้อที่หนึ่งนั่นเองครับการทำแหนมปลาเพราะเวลาเขาทำแหนมเขาจะเอาเครื่องปรุงต่างๆมาผสมกันใช่ไหมครับ ทำให้เกิดเป็นเมนูอาหารแล้วก็มีรสชาติมีกลิ่นที่ นะครับหอมหวานใช่ไหมครับมีกลิ่นที่น่ารับประทานนั่นเองครับทำให้เกิดเป็นสารใหม่นะครับส่วนการหั่นผักเป็นท่อนๆเนี่ยหั่นไปสุดท้ายไอ้ที่เป็นท่อนๆก็ยังเป็นผักเหมือนเดิมใช่ไหมครับการเล่นกีตาร์ไฟก็ไม่ได้มีผลอะไรการถีบจักรยานก็ไม่เกิดสารใหม่ขึ้นครับเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองครับ ข้อที่หกครับ ข้อใดเป็นการเปลี่ยนแปลงของสารที่ผันกลับได้ ผันกลับได้ก็คือสามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้ใช่ไหมครับ ที่มีสถานะเดิมที่มีลักษณะเหมือนเดิมครับ ข้อที่หนึ่งท่อนไม้ถูกเผาเป็นถ่าน ข้อที่สองเทียนไขหลอมเหลว ข้อที่สามน็อตเกิดสนิม อันที่สี่กระดาษถูกเผา ข้อไหนครับ ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อสองนั่นเองครับ เทียนไขหลอมเหลวเพราะอะไรนะครับ ถ้าอันไหนที่ถูกเผาแล้วกลายเป็นถ่านคุณครูถามหน่อยว่าถ้ามันเป็นถ่านแล้วมันสามารถกลับไปเป็นอันเดิมได้ไหมครับ เนี่ยกระดาษเหมือนกันครับ ถ้าถูกเผาแล้วกลายเป็นเถ้าอะไรเงี้ยครับ สามารถกลับไปเป็นอันเดิมได้ไหม กลับไปเป็นกระดาษเป็นท่อนไม้เหมือนเดิมได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ น็อตเหมือนกันครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสนิมแล้วมันสามารถกลับไปเป็นน็อตที่สวยงามเหมือนเดิมนะครับ ได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ แต่ถ้าเทียนไขถ้ามันหลอมเหลวแล้วครับ ถ้าเราปล่อยมันทิ้งไว้มันก็จะแข็งใช่ไหมครับ กลับไปเป็นสถานะเดิมของมัน หรือถ้าทำให้มันหลอมเหลวแล้วเราสามารถเอาสิ่งที่มันหลอมเหลวเนี่ย เอาไปหล่อไปหล่อเป็นแท่งเหมือนเดิมได้นะครับ จึงเรียกเทียนไขนี้ การเปลี่ยนแปลงของเทียนไขนี้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของสารที่ผันกลับได้นั่นเองครับ อ่ะหมดกันแล้วนะครับ มีทั้งหมดหกข้อนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ทบทวนความรู้นะครับ คุณครูอยากให้นักเรียนนะครับ ช่วงที่อยู่บ้านนะครับหมั่นทบทวนความรู้ของตัวเองนะครับ วันละนิดวันละหน่อยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องทำครั้งเดียวหรือวันเดียวหรือทำเฉพาะในวันที่สอบนะครับ เพราะเนื้อหาบางเนื้อหานะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้นะครับ มันก็จะลืมนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเรื่องที่จะสอนพวกเราเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ